สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็มีชุดเซตนะคะ มาแบ่งปันนะคะ เป็น EP ที่ 129 นะคะ หรือ 129 เนาะ 1 เซตก็จะมี 4 กระถางนะคะ ราคา 389 บาท รวมส่งทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ ใน 1 เซตก็จะมีไม้กระถาง 5.5 หรือกระถาง 6 ให้ 2 กระถางนะคะ และอีก 2 กระถางจะเป็นไม้กระถาง 4 เนาะใน 1 เซตก็จะมีทั้งไม้มีชื่อและลูกไม้เมล็ดนะคะค้ากันไปนะคะ ก่อนจะไปดูแต่ละเซตเนาะปูพามาดูแม่พันธุ์ชายชนนะคะ ของที่สวนนะคะ ส่วนมากชายชนของที่สวนจะไม่ใช่ ทรงสูงเนาะจะเป็นทรงเตี้ยนะคะ แบบนี้เนาะ อันนี้ก็ผ่าเป็นไม้จอมทั้งนั้นเลยนะคะ ใจก็อยากจะตั้งไว้สักตู้หนึ่งเนาะแต่ว่า ตู้ไม่พอนะคะ ก็จะเก็บไว้แค่ประมาณนี้นะคะนี่ ชายชนนะคะ แล้วก็ตัวต่อไปนี่ก็จะเป็นดารานพรัตน์นะคะ อันนี้ตั้งไว้สี่แม่เนาะผ่าไปหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวค่อยตั้งเพิ่ม นี่นะคะ เราไปดูแต่ละเซตกันดีกว่าเนาะ มาดูเซตที่1นะคะ เซตที่1กระถางที่1จะเป็นเทวกรรมรังรักนะคะ มี3ต้นเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นไม้แยกหน่อนะคะ อยู่ในกระถาง 5.5 เนาะ นี่นะคะ เทวกรรมรังรักนะคะ มี3ต้นเลย ดูความด่างนะคะ นี่นะคะ กระถางที่1นะคะ กระถาง 5.5 เนาะ เทวกรรมรังรัก กระถางที่2จะเป็นลูกไม้เมล็ดนะคะ แต่ต้นนี้เป็นไม้แยกหน่อเนาะ แม่เขาจะเป็นเก้าทับ พ่อจะเป็นยอดมงกุฎนะคะนี่ ด่างฮาร์ปมาเลยออกเป็นสีเหลืองอ่อนๆมานะคะ มี2ต้นในกระถางนะคะ กระถางนี้เป็นกระถาง6นิ้วเนาะ นี่นะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเนาะสำหรับท่านที่ไม่อยากเอากระถาง4หรือต้นเล็กไปดูฟอร์มนะคะ เอาต้นโตเป็นไม้แยกหน่อแบบนี้ไปเลยนะคะ นี่นะคะ กระถางที่2กระถางที่3จะเป็น ตุลาการนะคะ ตุลาการดูต้นแม่นะคะ โตมาก็จะเป็น ออกด่างดำดำแดงเนาะจะสวยมากนะคะ พื้นเขาก็จะสีเข้มขึ้นนะคะ กระถางที่3กระถางที่4จะเป็นหนุ่มเมืองกรุงนะคะ หนุ่มเมืองกรุงมี2ต้นในกระถางนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไม้ด่างทรงไม่สูงนะคะ เป็นด่างขาวด่างเหลืองเนาะหนุ่มเมืองกรุงนะคะ เซตที่1นะคะ เซตที่1ดูเซตเผื่อกันไว้ด้วยนะคะ เผื่อเซตที่อยากได้ขายไปแล้วเนาะ เรามาดูเซตที่2นะคะอ๋อปูลืมแจ้งปูลงคลิปวันที่ 15 ตุลานะคะ จะเป็นรอบจัดส่งวันจันทร์ที่ 16 ตุลาเนาะ สามารถรวมส่งกับเซตของเมื่อวานได้เลยนะคะ กระถางที่1เซตที่2จะเป็นเจ้าปอแก้วนะคะตัวนี้ยิ่งโตก็จะยิ่งเปิดด่างเนาะ นี่นะคะอยู่ในกระถาง 5.5 เจ้าปอแก้วนะคะกระถางที่1กระถางที่2จะเป็นโฉมปราณนะคะอยู่ในกระถาง6นิ้วมีลูกมาแล้วนะคะ โฉมปราณจะเป็นคนละตัวกับสีปาดนะคะนี่นะคะดูทรงใบเขาเนาะ นี่นะคะบางเซตก็จะเป็นไม้มีชื่อทั้งคู่เนาะกระถางที่2กระถางที่3จะเป็นสุนทรภู่นะคะตัวนี้ก็จะสวยตอนโตเต็มที่นะคะ กระถางที่3กระถางที่4จะเป็นนายเมืองนายเมืองก็เหมือนกันนะคะเป็นบอนเก่าที่น่าเก็บอีกหนึ่งตัวเนาะนี่นะคะ เซตที่2นะคะเซตที่2เซตต่อไป เซตที่3นะคะ กระถางที่1จะเป็นอุสามณีนะคะอยู่ในกระถาง 5.5 เนาะตัวนี้ก็ยิ่ง พอโตขึ้นเรื่อยๆเขาก็จะเริ่มกัดสีนะคะ นี่นะคะเริ่มกัดมาแล้วเนาะกระถางที่1กระถางที่2แม่จะเป็นเจ้าสาวพ่อจะเป็นเพชรบ้านปทุมนะคะ ก่อนหน้านั้นจะคือทรงคล้ายกันแต่อันนี้มาเป็นทรงใบพัดเลยนะคะ นี่นะคะจะเป็นด่างเข้มๆแบบนี้นี่นะคะ อยู่ในกระถาง6นิ้วเลย นี่นะคะพ่อแม่นี้ก็เพิ่งจะเห็นความแปลกก็ต้นนี้นะคะ นี่นะคะ กระถางที่2กระถางที่3จะเป็นชมพูทวีปนะคะชมพูทวีป นี่นะคะกระถางที่3นะคะ กระถางที่4จะเป็นพัทยานะคะพัทยาจะเป็นไม้ใบกลมเนาะ นี่นะคะพัทยานะคะ เซตที่3นะคะเซตที่3เซตต่อไปเซตที่4นะคะกระถางที่1จะเป็นหงดารุณนะคะอยู่ในกระถาง 5.5 คุ้มนะคะหน้าเริ่มกัดแล้วเนาะนี่นะคะหงดารุณนะคะตัวขายดีเนาะกระถางที่1กระถางที่2ม่านชมพูนะคะมาแยกหน่อมีหัวนะคะ มี4ต้นในกระถางเลยกระถาง6นิ้วเนาะ เซตนี้จะมีไม้มีชื่อทั้งคู่นะคะม่านชมพู กระถางที่3จะเป็นนารีบุรพานะคะ นี่นะคะหน้านี้สวยๆเลยนะคะเอาไปอัพขึ้น8ขึ้น10ได้เลยเนาะ นี่นะคะนารีบุรพา กระถางที่4จะเป็นพันดาวเม็ดดาวมาแล้วนะคะ วันส่งใบนี้อาจจะเฉาเนาะปูจะดึงออกให้นะคะพันดาวนะคะ เซตที่4นะคะเซตที่4เซตต่อไป เซตที่5นะคะเซตที่5กระถางที่1จะเป็นณเมืองนนแผงนะคะไม้แยกหน่อเนาะนี่นะคะด่างแบบนี้นะคะ อยู่ในกระถาง 5.5 ณเมืองนนแผงนะคะกระถางที่1กระถางที่2แม่จะเป็นเศรษฐีเงินล้านพ่อเป็นโชคมงคลนะคะตัวนี้ จะออกเป็นทรงใบพัดนะคะ สีหวานๆแบบนี้เลยนะคะอยู่ในกระถาง น่าจะ6นิ้วนี่นะคะกระถางที่2 กระถางที่3เทวกรรมรังรักมี2ต้นในกระถางนะคะ ด่างแบบนี้เลยนี่นะคะ กระถางที่2เอ้ยกระถางที่3กระถางที่4จะเป็นปูโสมนะคะปูโสมเป็นไม้ด่างใบกลมเหมือนกันนะคะปูโสมนะคะนี่ เซตที่5นะคะเซตที่5เซตต่อไปเซตที่6นะคะกระถางที่1อู้สบายนางฟ้ามีลูก2แล้วนะคะ หัวก็น่าจะเท่า เหรียญ5เนาะไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะแต่หน้ากัดมาแล้ว นี่นะคะสบายนางฟ้าตัวขายดีเหมือนกันนะคะ อยู่ในกระถาง 5.5 ลูก3เลยนะคะโผล่มานั่น1 2 3ใช่รวมแม่ก็เป็น4นะคะคุ้มมากๆเลย กระถางที่2ตัวนี้แม่จะเป็น ลูกไม้แดงพ่อเป็นเจ้าปอแก้วนะคะ เป็นทรงเหมือนทรงถ้วยเลยนะคะนี่ใบเขาจะนี่ขึ้นแบบนี้นะคะ อยู่ในกระถาง 5.5 เหมือนกันกระถางที่2กระถางที่3ราชาวดีนี่นะคะราชาวดีนะคะ นี่นะคะกระถางที่3กระถางที่4นะคะนพเก้าด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ดูสีเขานะคะ นี่นะคะกระถางที่4เซตที่6นะคะเซตที่6เซตต่อไปเซตที่7นะคะเซตที่7กระถางที่1จะเป็นพัทยานะคะล้นกระถาง 5.5 แล้วนะคะ นี่นะคะพัทยานะคะกระถางที่1กระถางที่2ตัวนี้ก็แยกหน่อเนาะแม่จะเป็นเก้าทับพ่อเป็นยอดมงกุฎนะคะ นี่นะคะด่างก็จะด่างแบบนี้นะคะ กระถางที่2กระถางที่3จะเป็นไก่สมพงนะคะ ใบใหญ่มากไก่สมพงนะคะหลอดใหม่มาแล้ว นี่นะคะกระถางที่3กระถางที่4จะเป็นปูโสมนะคะปูโสมก็จะเริ่มด่างขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ กระถางที่4นะคะเซตที่7นะคะเซตที่7เซตต่อไปเซตที่8นะคะกระถางที่1จะเป็นสาวนครชัยศรีนะคะก็จะด่างมาแบบนี้เนาะ นี่นะคะ อยู่ในกระถาง 5.5 ลูกมาแล้วนะคะ มา2ด้วย นี่นะคะอันนี้โผล่มาแล้ว1ตัวนั้นกำลังงอกมาเนาะนี่นะคะ เขาด่างนะคะดูแม่เขาได้เลยเนาะกระถางที่1นะคะสาวนครชัยศรีกระถางที่2จะเป็นสุวรรณนาคีเป็นบอนกาบนะคะ เซตนี้มีไม้มีชื่อทั้งคู่เนาะนี่นะคะเซตที่8นะคะตัวนี้ กระถางที่3จะเป็นปุโสมตัวนี้สามารถอัพขึ้น6ขึ้น8ได้เลยนะคะนี่ด่างมาแล้วเนาะนี่นะคะ ปุโสมนะคะ กระถางที่4จะเป็นเจ้าเวียงพิงจะเป็นไม้ด่างเหมือนกันนะคะ เจ้าเวียงพิงนี่นะคะเซตที่8นะคะเซตที่8เซตต่อไปเซตที่9นะคะเซตที่9ก็ไม้มีชื่อทั้งหมดเนาะกระถางที่1จะเป็นเดือนพฤศจิกายนนะคะ นี่นะคะกระถาง 5.5 เนาะพฤศจิกายนนะคะ ไซส์โตแล้วนะคะล้นกระถางแล้วเนาะกระถางที่2ก็ สุวรรณนาคีตัวนี้ก็ อัพขึ้น8ก็ได้เลยนะคะนี่นะคะกระถางที่2สุวรรณนาคี กระถางที่3จะเป็นเดือนมกราคมนะคะตัวนี้ก็อัพขึ้น6ขึ้น8ได้แล้วเหมือนกันนะคะ มกราคม กระถางที่4เพชรจอมทองนะคะนี่นะคะเขาก็ป้ายมาแบบนี้เหมือนกัน นี่นะคะเพชรจอมทองเซตที่9นะคะเซตที่9เซตต่อไปเซตที่10นะคะ ใครไวใครได้เนาะ กระถางที่1นะคะ เดือนพฤศจิกายน ไซส์นี้เอาไปอัพขึ้น12ได้เลยนะคะพฤศจิกายน10 กับ11นี้จะมีกระถางใหญ่แค่1กระถางนะคะเรามาดูกระถาง4ในเซตเนาะ นี่นะคะจะได้ไม้ใหม่ของสวนไป1กระถางนะคะ ปีกมารนะคะอยู่ในกระถาง4นิ้วสามารถอัพขึ้น6ได้เลยนะคะ เดี๋ยวหน้าและสีเขาก็จะเริ่มมาเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะใครไวใครได้นะคะก็จะเอามาจัดเซต แค่นี้แล้วนะคะหลังจากนั้นก็จะขายเป็นต้นแล้วนะคะปีกมารนะคะกระถางที่3จะเป็นลูกไม้เมล็ดนะคะ แม่จะเป็นม่านชมพูพ่อจะเป็นเจ้าเป็นพันดาวนะคะมี2ต้นในกระถางเนาะ นี่นะคะจะได้ลูกไม้เมล็ดไป2กระถางนะคะกระถางที่4จะเป็นลูกไม้ชิ้นผ่านะคะหน้าเริ่มออกมาอย่างนี้แล้วเนาะ มีลูกหนึ่งนะคะ นี่นะคะ เซตที่10นะคะเซตที่10นี่ เซตต่อไปเซตที่11ก็เช่นกันนะคะ11กระถางที่1เป็น1ตะวันพันดาวนะคะจะเป็นหน้านี้เนาะดูต้นแม่ได้เลยนะคะ นี่นะคะอยู่ในกระถาง 5.5 นะคะ1ตะวันพันดาว กระถางที่2ก็จะเป็นปีกมารนะคะนี่ใบใหม่เนาะ สีเข้มมาเลยนะคะ นี่นะคะ ไซส์โตนะคะสามารถอัพกระถางได้เลยปีกมารนะคะ กระถางที่3จะเป็นลูกไม้ชิ้นผ่านะคะ นี่นะคะก็จะเปิดหน้ามาอย่างนี้ไซส์โตแล้วนะคะสามารถอัพกระถางได้เลยเนาะกระถางที่3กระถางที่4ก็เป็นลูกไม้ชิ้นผ่านะคะตัวชิ้นผ่าคือหน้าตาเขาก็จะเหมือนกันนะคะ นี่เนาะแต่คนละตัวกับต้นที่3นะคะกระถางที่4เซตที่11นะคะก็คือวันนี้จะมีปีกมารมาแบ่งปันแค่2เซตเนาะใครไวใครได้นะคะจะมีแค่เซต10กับ11นะคะ เซตต่อไปเซตที่12นะคะ กระถางที่1จะเป็น เพชรบ้านปทุมนะคะดูใบใหม่ป้ายสวยมากอยู่ในกระถาง 5.5 นะคะ เซตนี้ก็จะมีแต่ไม้มีชื่อเนาะ เพชรบ้านปทุมกระถางที่2จะเป็นจังหวัดนราธิวาสมี2ต้นในกระถางนะคะ นี่นะคะเริ่มโตหน้าก็จะเริ่มมานะคะนี่นราธิวาสกระถางที่2กระถางที่3ตัวนี้นคราชนะคะดูโอ้ย ไซส์นี้สามารถอัพขึ้น8ขึ้น10ได้เลยนะคะต้นโตมากนะคะดูหน้าแดงเริ่มมาแล้วนะคะนี่ นคราชนะคะไซส์โตมากต้องพยุงไว้ กระถางที่4จะเป็นเวทมรกตนะคะตัวนี้ก็ไซส์โตเนาะมีลูกหนึ่ง นี่นะคะเวทมรกตนะคะนี่ เซตที่12นะคะเซตที่12สำหรับวันนี้ปูก็มีไม้มาแบ่งปัน12เซตนะคะปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ